สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม
วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงหัวใจสำคัญของการพัฒนาตัวเองเลยครับ นั่นก็คือความมั่นใจในตนเอง หรือ Self Confidence ในการจัดการกับสิ่งต่างๆ ได้ครับ คุณเคยเจอคนที่ดูเหมือนว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปหมดมีครับ พวกเขาไม่ได้เก่งไปซะทุกเรื่องหรอกครับ แต่สิ่งที่พวกเขามีคือความเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองที่จะจัดการกับสิ่งต่างๆ ได้ครับ ความมั่นใจนี้เป็นกุญแจสำคัญที่เปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ ทั้งในด้านการงาน ความสัมพันธ์ และความสุขในชีวิตครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า ความมั่นใจที่แท้จริงคืออะไร และเราจะสร้างมันขึ้นมาได้อย่างไรครับ Parenthesis ความมั่นใจในตนเองคืออะไร Self Confidence defined ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนครับว่า ความมั่นใจในตนเอง ไม่ใช่ความโอ้อวดครับ แต่คือความเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองที่จะประสบความสำเร็จ และรับมือกับความท้าทายต่างๆ ได้ครับ ลองนึกภาพนะครับ คนโอ้อวดจะคิดว่า ฉันเก่งที่สุดในห้องนี้ คนที่มีความมั่นใจจะคิดว่า ฉันอาจจะไม่ได้เก่งที่สุด แต่ฉันเชื่อว่าฉันสามารถเรียนรู้ และพยายามทำสิ่งนี้ให้สำเร็จได้ครับ ความมั่นใจนี้เป็นกุญแจสำคัญที่เปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ ทั้งในด้านการงาน ความสัมพันธ์ และความสุขในชีวิตครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า ความมั่นใจที่แท้จริงคืออะไร และเราจะสร้างมันขึ้นมาได้อย่างไรครับ ความมั่นใจก็เปรียบเสมือนใบอนุญาตให้เรากล้าที่จะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ครับ มันสำคัญเพราะ 1. เปิดประตูสู่โอกาส คนที่มีความมั่นใจจะกล้าเสนอไอเดียใหม่ๆ กล้าที่จะสัมภาษณ์งานที่ท้าทาย และกล้าที่จะขอสิ่งที่ตัวเองต้องการทำให้พวกเขาได้รับโอกาสที่ดีกว่าเสมอครับ 2. ช่วยให้ฟื้นตัวจากความล้มเหลวได้เร็ว คนมั่นใจไม่ได้แปลว่าไม่เคยล้มเหลวครับ แต่พวกเขาเชื่อว่าความผิดพลาดคือข้อมูลป้อนกลับหรือว่า feedback ไม่ใช่บทสรุปสุดท้ายของชีวิตครับทำให้พวกเขาไม่จมอยู่กับความผิดหวังนาน และลุกขึ้นมาลองใหม่ได้ทันทีครับ 3. สร้างความสัมพันธ์ที่ดี ความมั่นใจจะทำให้คุณเป็นคนที่ไม่ต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองอยู่ตลอดเวลาครับทำให้คุณเป็นที่น่าดึงดูด และเป็นมิตรกับคนรอบข้างครับ 4. 4 เสาหลักของการสร้างความมั่นใจ Self Confidence Building การสร้างความมั่นใจต้องอาศัยการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอครับ ลองใช้ 4 เสาหลักนี้เป็นแนวทางในการฝึกฝนตัวเองดูนะครับ 4 เสาหลักที่ 1 ความเชี่ยวชาญหรือว่า mastery is key สร้างชัยชนะเล็กๆ ครับ ความมั่นใจไม่ได้มาจากการพูดครับ แต่มันมาจากการลงมือทำ จงตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่คุณสามารถทำสำเร็จได้ทุกวัน เช่น การตื่นเช้าขึ้น 15 นาที การอ่านหนังสือ 10 หน้า การทำสำเร็จเหล่านี้จะสะสมเป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่า ฉันทำได้ครับ 2. เรียนรู้และฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง ความรู้คือพลังครับ ยิ่งคุณเชี่ยวชาญในสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเท่าไหร่ ความมั่นใจในด้านนั้นก็จะยิ่งสูงขึ้นมาตามมาครับ 2ขีดหัว1ทำ practice makes perfect เสาหลักที่ 2 จัดการกับเสียงวิจารณ์ในหัว manage your self talk คิดดูลำเหล talk and hide ครับผม จัดการกับเสียงวิจารณ์ในตัวเองครับ 1. ท้าทายความคิดด้านลบ ถามตัวเองว่ามีหลักฐานอะไรมายืนยันบ้าง ต้องท้าทายความคิดด้านลบที่มันผุดขึ้นมาในหัวเราทุกวันเลยครับ 2. เปลี่ยนคำพูด เปลี่ยนจากฉันทำไม่ได้เป็นฉันจะลองทำและถ้าพลาด ฉันจะเรียนรู้ การเปลี่ยนคำพูดเองเล็กน้อยก็สามารถเปลี่ยนทัศนคติของคุณได้ทั้งหมดครับ เสาหลักที่ 3 ใช้ภาษากายนำทาง Use confident body language 1. ยืนให้สง่า ภาษากายส่งผลต่อเคมีในสมองครับ ลองยืนตรง อกผายไหล่ผึ่งยืดหลัง การทำแบบนี้จะทำให้คุณรู้สึกมีพลัง และมั่นใจมากขึ้นในทันที 2. สบตา เมื่อคุณคุยกับใครจงสบตาพวกเขาอย่างเหมาะสม การสบตาแสดงออกถึงความซื่อสัตย์และความเชื่อมั่นในตนเองครับ เสาหลักที่ 4 ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ Embrace imperfection 1. อนุญาตให้ตัวเองผิดพลาด ความมั่นใจที่แท้จริงคือการรู้ว่าไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไร คุณก็ยังโอเคกับตัวเองนะ 2. ฝึกความเมตตาต่อตนเองหรือว่า self compassion เมื่อคุณทำผิดพลาด จงพูดกับตัวเองด้วยความเมตตาเหมือนที่คุณพูดกับเพื่อนสนิทครับ การให้อภัยตัวเองคือการปลดปล็อก ความกังวลที่จะต้องสมบูรณ์แบบอยู่ตลอดเวลาครับ สิ่งที่ต้องหยุดทำเพื่อสร้างความมั่นใจ ถ้าอยากมีชีวิตที่มั่นใจมากขึ้นจงหยุดทำ3สิ่งนี้ครับ 1. หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกโซเชียลมีเดีย เรามักจะเปรียบเทียบชีวิตจริงที่แสนวุ่นวายของเรา กับภาพไฮไลท์ที่สวยงามของคนอื่นบนโลกออนไลน์ครับ จงโฟกัสที่เส้นทางของตัวเองเท่านั้นครับ 2. หยุดรอจังหวะที่เหมาะสม ไม่มีวันไหนที่สมบูรณ์แบบสำหรับการเริ่มต้นหรอกครับ ความมั่นใจไม่ได้มาจากการรอ แต่มาจากการลงมือทำก่อน แล้วความมั่นใจจะตามมาเองครับ 3. หยุดขอโทษในสิ่งที่ไม่จำเป็น อย่าขอโทษเพียงเพราะคุณพูดความคิดเห็นของตัวเอง หรือขอโทษ เพราะคุณใช้พื้นที่ในการหายใจ จงขอโทษเมื่อคุณทำผิดจริง ๆ เท่านั้นครับ สรุปแล้วความมั่นใจคือการเดินทาง คุณผู้ฟังครับ ความมั่นใจในตนเองไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่เป็นการเดินทางที่สร้างขึ้นมาทีละก้าวผ่านการกระทำเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันครับ ผมอยากให้คุณจำไว้ว่า คุณมีทุกอย่างที่นำไปสู่ความสำเร็จอยู่แล้วครับ สิ่งที่คุณต้องการมีเพียงแค่ความกล้าที่จะเชื่อในสิ่งนั้นเท่านั้นเองครับ
หากชอบตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง ติดตามพอดแคสต์ของเราในตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ